เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
จากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่บ้านไอกรอส หมู่ที่ หก ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตจำนวนหนึ่งนาย นั่นก็คือร้อยเอกชินดนัยแร่ทอง ซึ่งเวลาต่อมาได้รับพระราชทานยศเป็นพลโทชินดนัยแร่ทอง โดยเรื่องราวของพลโทชินดนัยแร่ทอง เป็นชายชาติทหารอายุ สามสิบ ปี มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ห้าสิบสอง สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ หกสิบสาม และได้ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สังกัดกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสาม ในตำแหน่งนายทหารยุทธการและการฝึก โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะปฏิบัติราชการสนาม หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส เพื่อเข้าสนับสนุน ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุลอบวางระเบิด และซุ่มยิงราษฎรหาของป่า พลโทชินดนัยแร่ทอง เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ คนร้ายได้จุดชนวนระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำให้พลโทชินดนัยแร่ทอง เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เขาเลือกเลยที่จะลงจังหวัดปัตตานีคือค่ายอิงคยุทธบริหารเขามีปฏิฐานที่แน่วแน่ว่าถ้าทหารไปกลัวโจรแล้วประชาชนจะอยู่ยังไง นี่คือคำพูดของเขาที่เขาบอกแม่ตลอดเสมอมาเขาจะเล่าแต่สิ่งดีๆเขาไม่เคยบอกคุณแม่ให้เป็นห่วงเพียงแต่ก็บอกอุ๊ยสบายสบายเขาพาตัวรอดได้ไงคืนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแม่โทรแล้วไม่ติดแฟนของเขาก็โทรมาบอกชินถูกระเบิดไม่กล้าถามว่าใจมันกลัวเป็นสิ่งที่เราต้องทำไม่ได้ว่าลูกเราเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้เราก็ต้องอยู่ให้ได้อย่างนั้นเลยเขาอยู่ในสภาพเรียบร้อยเหมือนนอนหลับไปกอดเขาแล้วคิดเสมอคิดตลอดเวลา พอลูกเข้าไปสู่อาชีพนี้แล้ว
การสูญเสียในครั้งนี้นับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวแร่ทอง เพื่อนๆทหาร ญาติพี่น้องและกองทัพบก รวมถึงประชาชนชาวไทยที่เสียทหารกล้า ผู้อุทิศตนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในขณะปฏิบัติหน้าที่พลโทชินดนัยแร่ทอง เขาเป็นชายชาติทหารที่มีจิตอาสา เสียสละ มุ่งมั่น และชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอดทำให้พลโทชินดนัยแร่ทองเป็นที่รักของทุกคนจนวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งนับว่าเป็นแบบอย่างของข้าราชการทหารที่กล้าหาญและเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงอย่างเต็มขีดความสามารถอีกด้วยครับ
เป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอบอกก็คิดว่าตัวเองนั้นอยู่สบายแล้วนะคุณแม่คุณพ่อก็ไม่ได้มีภาระอะไรเขาทำแล้วก็มีความสุขเขาสบายใจเขาน้องๆทหารลูกน้องทหารตลอดจนทุกคนนั้นเขาดูแลทุกอย่างเลยตั้งแต่เล็กก็ไปร่วมกิจกรรมได้รับรางวัลมาตลอดไม่ว่ากีฬาไม่ว่าด้านวิชาการนะติดท็อปตลอดเลยเขาเก่งมากเก่งทุกด้าน
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้เตรียมใจไว้ แต่พลโทชินดนัยแร่ทองเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความดี มีความกล้าหาญและทำหน้าที่ในการรับใช้ชาติและประชาชน ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตและจิตวิญญาณของความเป็นทหาร ยืนหยัดเพื่อปกป้องประชาชน ที่สละได้แม้ชีวิตของตนเอง ซึ่งเป็นบุคคลที่ควรระลึกถึงความกล้าหาญเป็นผู้ที่เสียสละและปกป้องผืนแผ่นดินไทย
แต่แม่ก็ภูมิใจนะแม่ว่าเขาให้มาชื่นชมแม่สามสิบปีซึ่งมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตเขาทำให้แม่ภูมิใจแต่ตัวเล็กๆเลยเขามากับความสุขสบายของครอบครัวทุกอย่างเลยแล้วก็จากไปกับความความดีอะทุกอย่างก็เขาทำให้คนอื่นหมดก็ดีหมดทุกอย่างยังเป็นความภาคภูมิใจไปตลอดชีวิตของคุณแม่และคุณพ่อ
ขอสดุดีในความกล้าหาญในจิตใจวิญญาณของความเป็นทหาร ยืนหยัดเพื่อปกป้องประชาชนที่สละได้แม้ชีวิตของตนเอง และคุณงามความดีของพลโทชินดนัยแร่ทองจะเป็นแบบอย่างของการทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมือง นำไปสู่การสร้างพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของประชาชน ที่จะร่วมกันสร้างสันติสุขปลายด้ามขวานตลอดไป